สบายดีเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งสวนมันทั้งข้างๆเพิ่นนี่โอ้ยแตกต่างกันไรกับสวนมันฮะเนาะความงามเพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้องบ่ได้ใส่พอดีเนาะปูพร้อมกันพ huh ี่น้องของเฮาหรืมีแต่หญ้าของเพิ่นน่ะมีแต่มันพูเพียงข้อบ่ได้เนาะโอ้ยมีแต่หยอดใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยมันซ่อนขักบาดนีงามผลจ้าของลกหญ้าท่านเพิ่นว่าปีนี้พิ่นมาสิเอาจัก50ล้านนี่บ่หลายดอกเพิ่นว่า สําหา10ล้านเนาะต้นนึงก็5ล้าน10ต้นก็50ลานพี่น้องพิ่นว่านี่จะยอดงามๆอาวสบายดีเด้อ FC เนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผสุคนเนาะมื้อนี้บ้านยดพี่น้องนเนาะบ่ได้อ่าไปเฮ็ดโรงเีเนาะมาเสียหญ้าสวนมันพี่น้องหญ้ามันก็ขึ้นล่ะเนาะได้มันก็ตัวงามบ่งามต้นน้อยต้นใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เบางจอบซ้อนมันพี่น้องเนาะมันเสียหนาเนาะเสียหานาซองมัดในส่วนบริ่งเฮ็ดเบี้ยงมื่นก็คือสิบริมาตรไปเฮ็ดเบี้ยงต่อนล้พี่น้องเนาะเฮ็ดคลิปแบบผสมผสานกันเดินเหนเนาะมันก็มีหลายต้นก็มีปัญหาพี่น้องเกิดเป็นเพี้ยะเนาะต้นบางต้นก็งามนงานที่ก็สิบร้ายปบนนัเนาะพี่น้องอส่วนหนึ่งก็เป็นบวมเนะเาะแถวเบิร์งรุ่เรมเบืองมอสเรตนาบเนาะเป็นบวมนะครับ ้นมันเฮาก็เดือนยังไปพี่น้องเอ้ยหญ้าายแท้ๆเนาะตนนี้มันเฮาอก็สิได้ประมาณเกือบบ่3เดือนนี่เนาะพี่น้องเนาะบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเห็นว่าเสียหญ้าแล้วแล้วก็สิใส่ปุ๋ยเนาะนี่พนที่ส่วนมันเฮาเสียอีกงวดนึงก็ให้เินคุ้มก็สิคุ้มได้เนาะ nhà đái đái đây đây phi nội đường đùm cho bóng ngạm nó phi nội mình nên đình buồm nạm nó thượng nam này nó đường này sẽ đết nạm thật ra nó phú nạ của ba năm phải không nhàng mà nó phú nạ của thằng này nó tụi này chắc mặn sai phần này nó phá hoa sử đậm nó phải chấm ạ à. có chắc sử nó nhỏ chắc đằng đèn này nó ต้องปูนาก็มากผัวกำลังยางมาบรรยากาศอยู่แถวตีนผู้นะพี่น้องเนาะเบื่อนี้หยาลายลายบงงามพี่น้องเลยหยาเกิดลายลายเนาะชิวงานมาเสียหยาเสียกันล่ะน้องปูนาหยากระไรไรพี่น้องเอ้ย ตกตะไดหญ้าตไดมันบ่ตัวนี้เฮากําลังเสียพี่น้องเสียแล้วได้เนาะส่วนนึง่อีกส่วนนึงน่ยได้ได้ก็งามพี่น้องบด้บ่มียงามเนาะตัวนี้บ่มีหญ้า ยากาศอี่งโซนมั่นเนาะพี่น้องท่านเนาะได้เติมเนาะพื้นทีเนาแต่บ่หอนเด็กตายพี่น้องปลูกบัวเวทเนาะวันน,นึ่นกระท้างนะกระปูบบัวเวทสำพี่น้องน้ำมันเบิดก่อนเนาะคำเนาะคำเน่ะกับก่อนมาเนี่สิมเมื่อระบาดนี่โคนทางเมื่อท่านะมันกระหางหังตายได้ตายรายมันไปเนี่ยบอกขึ้นเนาะ ขอบเขตเนาะตัวนี้ตอนหนึ่งซองตอนกับอะไรเฮกตาหนึ่งเนาะพี่น้องตอนในเนอยเนาะเสียรบประมาทเนี่ยเกิดใบร้ายพี่น้องเลยนี่มันเป็นแบบนี้พี่น้องร้ายต้นเนาะถ้ามีวิธีเราอะไรได้สียหักซามใส่ยาสูตรได้เลยเนาะเป็นร้ายต้นแบบนี้พี่น้องใบกูดเขาเนาะคือซีเมนเพียขึ้น บอน,นี่ตายจนเป็นเดินไปเนาะเอ,อ้ยเียต้นนี่ก็เป็นขึ้นกันใบโกรธเนาะกรณีปกติหนาได้แทนพี่น,น้องเสียบทัฒนวเนาะเสียบทัฒนาแทนวแทนโซนนี่เนาะ ตอนที่หนึ่งตัวนี้ปลูกกอนได้พี่น้องเนาะปลูกห่างกันประมาณสองอาทิตย์แต่บางตอนที่สองเนาะกำลังเสียหนาแดดตอนตอนนั้นบังงามพี่น้องเลยกำลังเสียหนาเดดเนาะส่งจะฆ่าดำหน้าเนาะตันนี้เสียตายได้พี่น้องเป็นเดินเป็นเดินห่างหลายมันเนาะตอนนี้ปลูกกอนเนาะตอนนี้ ขอบเขตเด่นน้องไปฝนพี่น้องโอ้ถือแสงแดดเนาะไปเติบอยู่เนาะประมาณความยาวตอนนี้ประมาณลอยหาซีบลอยหาซีบเมตรนะพี่น้องความยาวเนาะความกว้างก็สิประมาณสี่สิบเมตรนี่แหละเนาะาตอนที่สองเนี่ยตอนที่สองเนี่ยก็สิประมาณลอยเมตรไหนว่าลอยเมตราะประมาณเนี่ยมันบูดึงก็ประมาณแปดสิบ นี่กำลังเสียหนาไม่ไม่เนาะช่วงนนั้หนาถ่วงพนดายมองหามตอนนี้พี่น้องเอ้ยนี่กำลังสขึ้นเนาะกำลังเขียวกำลังเสียหนาเด็ประมาณสวงบันตอนเนี่ยหนาเขาตายิพี่น้องเอ้ยฝนตกลายเนาะหนาขึ้นขึ้นมาไอ้ตัวนี้ดอกที่สองขอบเขตนะเบื้องดุมห่อดุมระยะสิประมาณเจ็ดสิบเมตรเด็กพี่น้องคูณสามสิบ cho nó con cháu nó kéo ngạm con à. hàng hàng mà thân nó thân khẩn nó, thân, nó. Này. Ủa, thân này xài vui với nó này thân này xài vui sẵn hàng mong này nhà tay Ủa này cháu nâng tiêu kéo nó con theo bằng bằng này nó mà em một đẻo โอ้นกเมื่อไหนจะคล้องสวนเพื่นท่านน่ะมันเป็นงามหลไรมันทำมางามพี่น้องเอ้ยตอนนี้ต่วหยาเนี่ยดิขอบเขตเนาะขอบเขตขันกันบนสูนงๆูงขันโมเมนต์ของเฮาเฮ้ยกำลังขึ้นเนาะสิ่งกนะำลังเสียหยาเด้อเด้อทำเศษปุยพี่น้องทนเศษปุยขอบเขตนี่แหละหอดบนนี่แหละวันตำ่ตำๆเป็นพักนี่เนาะสวนเนาะ มันต้องสูงอีกเจ้านึงผุนจะคล้องไปทางน่ะตัวนี้คล้องเหา่าเป็นเดิน,เป,น,เ,ดนเป็นเดินตึกปางเนี่ยเนาะงองงมปันใดโอ้ไปบางซ้อนผู้ตัวนี้คล้องอีกเจ้านึงนี่นี่เล่นกันนี่ซุ่มๆงามๆเนี่โอ้งามขักแก้วนี่พี่น้องเลยโอ้หยอดซ้มป์ป,ปืดๆด้วยจะคล้องกลับนกหยาท่าน่ะนี่คล้องเจ้านึง ตัวนี้แดงน้องเขาซุปเจีงปางนี่น้องพี่เนาะซุปจีงปางนี่ของสอง,องเ้าตัวนี้เด้เบิ่งง่ายเลยนี่จีงปางนี่ซุปเป็ดแผนน,นี่ของเ้าเนาะมาท่านหนึ่งเขินได้หยาบบ่ได้พี่เนาะตัวนี้ของเจ้าหนึ่งนี่เด้เจ้าของเหมือกมนกำลังลุกหย่งงามขักมันงามพี่น้องเที่าายวม,วมาในสวนมาเสามาแดงลักมาเมียบ่ไวมากกับมามันงามแห็นหมดว่ะโอ้ยความงามปุ๊ ใส่ผูยสูตรยังเด้น้ำมันสบังงามถวายสูตรรกหยาบวะนี่ยดินมันงามมันคักงามคักพี่นอ้องจิได้ประมาณเทะเลเล่จนจักรโตนเนียนี่โอ้หน่อยอยู่พี่นอ้องหน่อยพี่กินโน้มันงามร้ายเปล่าเป็นโกด้วยกันจะคล้องเป็นดีกกนใจใหแห้งมาสาวมาแดงเห็ดซ้อนมันตีนผูไปเป็นมาะ เจ้าแห้งหลายพี่น้องผมนีแต่นหญ้าตอนนี้ปลูกหญ้าเลยพี่น้องเ้อเดียงง้อเป็นเดียงง้อซ้ำโตปลูกมันปลูกมันเนี่ยปลูกหญ้าเนี่ยเพื่อนวะตอนนี้เนาะตอนนี้เพิ่นปลูกหญ้าเพราะได้เดียงง้อปลูกหญ้าใส่ก็มั่นความงามของหญ้า เบิ่งความงามของหญ้าพุ่นอ่าทีเดียวนี่นนง้อพันกินดีเด้อพี่น้องเอ้ยว้อพันบาบีนี่กินดีมาเจอมาเจอจะปาปลูกหญ้าใช่มั้งตอนนี้ไปลว่าอีกตอนนึงเจ้านั่งของสามีนะอ่าสามีเล่าไต่เล็ดตัวนั้นเป็นเห็ดสองคือกันโวตมันตัวเขียวๆพูนเนาะตัวนี้เพิ่นปลูกหญ้านเดียง,งว้อดอกตัวนี้เห็น โอ้ตัวนี้ให้งามคักวันนี้พี่น้ <c oughs> องฟูนหยายาหยาปิดโคนผูกความงามความหยาเป็นเมทเฮ่เจ้านี่ให้งามคักจะคล้องผุนไปใส่ละ่ะปูขาดว่าจะร้า,ายต้ตเนเติบอยู่เด้วนี่มั่นเลยปูจะคล้องมัอนท่านนั่นเนาะ แต่ของพันยู่พี่โอ้มานาอันได้อ่อนซ่อนเที่ยวมาเสาเที่ยวมาแดงหนักมาตะสวนแต่ละมือเหต,นตุนั้งจอมมาตะสวนหยอดลำเปื่เปื่พี่น้องเลยโอ้โหสีทองหัวอะโอ้สิได้สื่อปุอ้ยมาเป็นชนแบงตบบานบ้าทิาีทองงามคักงามแน่ใสิแบงให้ใส่ปุ้ยจืกเถื่ออะไรเนี่ยใส่ปุ้ยเนี่ยใส่จืกเถื่อ Sắp vào tối nãy hết. A ngay đây. A song ngay đây. Ao lại ngà ngay đây. Ao lại hạc ngay Ao lại hạc ngay. Ao sếp hạc nga. Ao rì nóng chung lì. A song ngay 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 โอ้ยอดมึงไงมึงไงพี่น้องเอ้ยนี่เขาทายสูดแสงแดดเนาะเจ้านอยสิทายกลับมาเขือนี่พี่น้องเบิ่งอีกตัวหนึ่งเกินบาดิเอาซ้ำสองต้นเนาะเอาสองต้นใบขั้นลายต้นมันสิบมงหะเมืนบ่โอ้ยเจ็ดไอสูดไปได้เลยพี่น้องเอ้ยตัวนี้แม่นเจ็ดไห้ต้นมันงามเนาะพี่น้องเนาะขั้นทะโจงหมายได้มันมันจะมงหะโอ้ยเริ่มเริ่มเป็นหัวเลยพี่น้องเอ้ยยอดลำปื้อๆด้วย บันีทึกท้ายกรับบันทึกอันหนึ่งสู่แสงแดดมึงอื้กระมิ้นอีกพี่น้องเลยโอ้ยงามคักงามคักพี่น้องเลยมันซ่อนมันพี่น้องเอ้ยไทยก่อนบันหนึ่งโอ้ยยอดมันเป็นมันและเป็นเนียงนี่แล้วว่าพี่เด็กแส่เงาะ เพียงนุง่มเพียงนุ่ม